สวัสดีครับผมวันนี้ จะพามาฟังเสียงหน้าเครื่องครับผม รถคันนี้เป็นวีโก้แชมป์ครับปีสองพันสิบสามครับ สตาร์ทเครื่องแล้วมีเสียงร้องดังนิดๆ อ่า เดี๋ยวจะถอดดูครับผมว่ามันเป็นที่อะไรครับดูให้จบครับคลิปนี้ครับมีประโยชน์ครับสำหรับคนที่ใช้วีโก้รุ่นนี้อยู่ครับ ทำการถอดครับ
ครับ มันรุ่งเหรอ ยางแม่ยาง ไหนเราเข้ามาเติมลม มันทำได้แหละแต่มันก็จะไม่ค่อยนี่ครับ ต้องไหมเนี่ยร้านรถใหญ่ที่เขารับรีดแม็กอะ พี่จ๋าพี่แถวนี้มีร้านรีดแม็กตรงไหนบ้างพี่ของรถใหญ่ ต้องหาดู แต่แค่นี้พูดถึงลมมันน่าจะอยู่ ยางเรารั่วหรือเปล่า เพราะว่าถามว่าล้อลงได้ แล้วรถเขา
ก็ถอดกล้องออกเรียบร้อยครับผมเราจะทำการถอดสายพานนะครับผม
ทุบยังไงก็ไม่ลง ถ้าทุบสดๆมีแต่แม็กจะแตก
ต้องดูให้จบครับคลิปนี้ครับ
เดี๋ยวดูความยากง่าย เอาเอาขาตั้ง
นี่งานด่วนครับงานพิเศษครับจริงๆว่าเป็นวันหยุดผมนะครับวันนี้ครับ แต่มีลูกค้าคนพิเศษครับ ต้องมาทำให้หน่อยครับ เราจะเปลี่ยนทั้งสายพานทั้ง ยังยังไม่บอกดีกว่าครับว่าอีกตัวคืออะไรครับตัวที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวต้องดูให้จบครับ
อ่ะ
ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่จะ
วางลงไปก็ได้หน้าไว้
มีความรู้เพิ่มอีกเยอะครับ ถอด ถอดสายชาร์จออกมาครับ
แต่พี่ว่าเหมือนยางมันฉีก เหมือนเหมือนแก้มยางมันฉีก จะทำสีอะไร
เอาสีเลย
ครับ พี่คนละฝั่ง
อะไรนะ
พี่คนละทำกัน ถ้า ถ้าทำสีไม่ทำสีกันหมด หรือว่าอยากได้ดำ ถ้าทำมันต้องทำหน้าหลังมันถึงจะเหมือนกัน
เอาสีอะไรดีอะมันเหมาะสีอะไรบ้างครับเนี่ย
เราจะถอด
ก็
สายตูดไดครับ
ส่วนมากสีพวกทอง
สวิตช์ไฟตูดไดแต่
ทองสีอะไรนะ สี ที อี
จะถอดขั้วแบตก่อนนะครับผมเพื่อ
ที อีสีล็อกสีแม็กอะสีแม็กชุดใหญ่ก็ได้
ไม่ให้เกิดการ เหตุการณ์อันตรายครับควรถอดขั้วแบตก่อนครับ
แล้วแต่เรา
เดี๋ยวเผื่อมีการช็อต
สีเหลือง ไปตกลงที่ไหนมา
ปกทอ่ะพี่
กกท
ราชมังครับ
อ๋อ แล้วว่าตกแรง
แน่นมากครับ
ยังว่ามันทำถนนยังไม่เสร็จ
คนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ควรดูครับผม
ขอทอง
อาจจะช่วยท่านได้เยอะครับถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองท่านไม่รู้ครับผม
แค่คอ มันต้อง มันต้องคอที่ ที่ตรงกับสเปค ไม่ใช่คอคอมันมันมันไม่ยากหรอก เนี่ยความสั้นยาวของไอ้นี่มากกว่า ส่วนมากพี่ก็เอาไปเดินใหม่ก็เดินใหม่ เราไม่ชอบคอมัน
อาจจะต้องตัด คลิปมันจะยาว อืม โอเคครับเราก็ถอดมาครับนี่อยากให้ดูครับผม ที่เสียงที่มันดังเดี๋ยวไปตั้งหน่อยก่อน อืม แกะฝาดูนะครับผม ข้อเสียของวีโก้ครับผมดูตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มันดังลูกปืนแต่แกนมันจะไม่หมุนนะครับเขาจะทำเป็น ลูกปืนแบบฟรีมาให้ดู ก็คือตัวแกนเนี้ยมันไม่หมุน ปกติมันจะต้องหมุนไปด้วยกันแต่เนี้ยคือประมาณว่ามันเสียครับผมมันเสียมันก็จะหมุนเฉพาะตัวนอกครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเขาจะทำอีกตัวนึงมาแก้ครับเป็นตัวสำเร็จที่แบบตายตัวเลย เดี๋ยวจะใส่ตัวนั้นให้น้องเข้าไปครับ ไปดูกันถอดครับ โอเคครับผมก็จะเป็นทำการถอดครับ แล้วผมยิง นี่ครับหน้าตาเขาก็ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหน้าตาเขา เห็นไหมครับตัวนี้มันออก แล้วผมมีอีกตัวให้ดูครับไออีกตัวก็เพิ่งเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเหมือนกันครับผม แต่ตัวนั้นมันมันจะไม่เสียหนักเหมือนตัวนี้จะดูง่ายกว่าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็ เอามาให้ดูซ้ำ จริงๆมันสองแบบเนี่ยครับผม ก็ ตัวเนี้ยเขาทำมาเพื่อแก้ครับผมมันจะเป็นงานชิ้นเดียวครับผม ก็คืออาการจะไม่กลับมาอีกครับจะไม่มีการฟรีครับผม ส่วนตัวเนี้ยที่เดิมติดรถเนี่ยมันจะเป็นสองชิ้นสองชิ้นก็คือตัวนอกหนึ่งตัวในหนึ่งเมื่อกลไกข้างในนะครับมันเกิดการแตกหักครับมันจะไม่หมุนครับมันจะหมุนแค่ตัวนอก แล้วไดชาร์จท่านก็จะไม่หมุนไดก็จะไม่ชาร์จแล้วก็ ก็มันมันก็จะทำให้เกิดเสียงดังด้วยเพราะว่าข้างในกลไกมันแตกลูกปืนมันแตกครับผมเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะแก้ด้วยการใส่ตัวนี้ครับเป็นงานชิ้นเดียวครับเขาทำมาแก้ครับสำหรับวีโก้ครับ นะครับถ้าไม่ใส่ตัวนี้ไม่จบครับ ใส่แบบนี้เข้าไปอีกเดี๋ยวอีกสักพักก็เสียเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวก็จะทำการประกอบเข้าไปครับผม จับวางเข้าไปแล้วครับ นี่จะเป็นน็อต ทำการเอาบล็อกลมยิงครับให้แน่นครับ โอเค เอานี้ครับใช้ไปชั่วลูกชั่วหลานครับผม ถ้าไดชาร์จไม่พังก่อนนะครับผมไม่มีไม่มีทางได้เปลี่ยนอีกครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสายพาน สายพานหน้าเครื่องอีกเส้นหนึ่งครับ สายพานหน้าเครื่องแท้นะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูการประกอบกันครับผม อันนี้ก็ประกอบไดชาร์จกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนสายพานใหม่แล้วก็
ไปเจอโปรสองวัน
ประกอบไดชาร์จกลับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะใส่กรองครับ
แต่วัน ที่วันนี้จะขึ้น
ใส่กรองจะลองสตาร์ทดูครับผม
เจอโปรสองวันติดลบลบแต้มลบ สองคนสองคนเรียก ถ้าเรียกมันตัวได้เราเรียกมันแล้ว เฮ้ยพี่มึงด่าเด็กมาวันนี้
เออ ใส่ขั้วแบตเตอรี่ครับ
มันด่าพูดครอบครัวใช่ไหมด่าครอบครัว กูออกไปเจอเออไหนก็ได้
ลองสตาร์ทดูครับผม ลองสตาร์ทดูครับผม นี่ก็จะทำการสตาร์ท ฟังเสียงครับ อ่าเงียบเลยครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม อ๋อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับรถ วีโก้แชมป์ ปี สองพันสาม ครับ สนใจเข้ามาใช้บริการก็ได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ